สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหม สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีโดยประมาณครับก่อนนอนมาแจ้งให้กับทุกคนทุกท่านได้ทราบครับพรุ่งนี้ตรวจผลลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สำหรับผู้ ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงวันที่ห้า หก เจ็ด แปดนะครับใครลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐในช่วงวันดังกล่าว ไม่ว่าจะลงทะเบียนทางเว็บไซต์หรือลงทะเบียนที่หน่วยรับลงทะเบียนนะครับตรวจผลลงทะเบียนได้ทางเว็บไซต์นะครับพวกนี้ วิธีการตรวจขั้นตอนก็คือกดเข้าเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็กดตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนเสร็จแล้วก็จะเด้งหน้าตรวจสอบขึ้นมาก็พิมพ์เลขประชาชนสิบสามหลักของผู้ลงทะเบียนแล้วก็กดวันเกิด เดือนเกิดกดปีพศเกิดนะครับเสร็จแล้วก็กดตรวจสอบข้อมูล หากผลการตรวจสอบสถานะ บอกว่า ลงทะเบียนสมบูรณ์นะครับ ก็แสดงว่าท่านไม่ต้องทำอะไรต่อไปอีกแล้ว ให้รอตรวจผลว่าท่านจะได้รับสิทธิ์หรือไม่ในเดือนมกราคมสองห้าหกหกเขาจะประกาศผลทางเว็บไซต์เช่นเดียวกันนะครับเดือนมกราคมก็จะรู้ว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์ต่อไปนะครับ เอาถ้าตรวจผลแล้วลงทะเบียนสมบูรณ์ไม่ต้องทำอะไรรอลุ้นผลมกราคมหกหกครับ แต่ถ้าตรวจผลสถานะการลงทะเบียนบอกไม่สมบูรณ์ ก็ให้แก้ไขให้เสร็จภายในไม่เกินสามพฤศจิกายน รีบแก้ไขนะครับโดยผู้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับใครที่ลงทะเบียนแบบโสด ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เอาไว้ ก็ให้ติดต่อขอแก้ไขณหน่วยลงทะเบียนหน่วยรับลงทะเบียนใดก็ได้นะครับในประเทศไทย ส่วนผู้ลงทะเบียนทางเว็บไซต์ลงทะเบียนแบบ มีครอบครัว หากตรวจสอบสถานะแล้วทางเว็บไซต์แล้วในวันพรุ่งนี้สิบหกกันยายนผลการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ ก็ให้ติดต่อขอแก้ไขณ หน่วยรับลงทะเบียนที่ระบุไว้ตอนลงทะเบียนทางเว็บไซต์ว่าท่านจะยื่นเอกสารที่หน่วยไหนจังหวัดไหนนั่นแหละครับติดต่อแก้ไขที่นั่นนะครับ สำหรับผู้ลงทะเบียนณหน่วยลงทะเบียนใดๆก็แล้วแต่ทีนี้ ถ้าสิบหกกันยายนก็คือวันพรุ่งนี้ ตรวจผลแล้วไม่สมบูรณ์ตรวจผลทางเว็บไซต์แล้วผลการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ก็ให้ติดต่อขอแก้ไขณหน่วยรับลงทะเบียนที่ท่านได้ยื่น ลงทะเบียนไว้นั่นแหละครับ เอาละครับทั้งหมดก็คือข่าวสารที่แจ้งให้ทราบ สำหรับค่ำคืนวันนี้ครับ ก็พรุ่งนี้สิบหกกันยายนก็ตรวจผลนะครับ ขอทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีมีความสุขแล้วกลับมาพบกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปและวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ
หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์